It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ EP ที่ 143 ครับผม ปีใหม่นี้ก็ผ่านไปไม่นานตอนนี้มาตรุษจีนปีใหม่จีนอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันเสมอนะครับ ว่าเวลามัน ผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยครับ ก็ปีใหม่จีนนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปราศจากโรคภัยรวยๆเฮงๆกันทุกคนครับผม ในกาแฟแก้วที่ 143 นี้เนี่ยนะครับ จะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณผู้ฟังฟังนะครับ วันก่อนเนี่ยผมไป อ่านบทความหนึ่งใน LinkedIn นะฮะ จะเรียกว่าเป็นบทความก็ไม่เชิง เพราะว่าคนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เขียนบทความเป็นอาชีพอะไร มันเหมือนเขาแชร์เรื่องราวเขาใน community ของคนที่เป็น Scrum Master พูดง่ายคือว่า Scrum Master ก็หมายถึงคนที่ทำหน้าที่เป็นโค้ช นะฮะใน การทำงานแบบ Agile นั่นเอง คอยช่วยดูแลต่างๆ คอยช่วย จัดการเรื่องทักษะที่จำเป็นเพื่อให้ทีมงานใน Agile ทีมเนี่ยนะฮะสามารถส่งงานได้ตรงตามเวลา แล้วก็มีคุณภาพของงานที่ดีครับ สุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจั่วหัวในบทความเขาบอกว่า ผมเป็น Scrum Master ผมไม่ได้มีหน้าที่ต้องทำให้ใครรู้สึกว่าปลอดภัย พอผมเห็นเขาเขียนแบบนี้แล้วก็เลยรู้สึกอยากจะเข้าไปอ่าน บทความเขานะครับ แน่นอนครับว่าปลอดภัยเนี่ยก็คงไม่ได้หมายถึงความปลอดภัยในเชิงกายภาพเป็นหลักนะครับ แต่อย่างที่เราคุยกันในหลาย ๆ EP ที่ผ่านมา เราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยานะครับ ปลอดภัยที่จะแสดงออกความคิดเห็นคิดต่างต่างๆ สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาได้โดยไม่มีพิษมีภัยอะไรครับ คนเขียนบทความท่านนี้เขาบอกอย่างนี้ครับว่าเขา ไปเข้าคอร์สเรียนมาบ้างหรือว่าไปอ่านอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วเขาพบว่าหน้าที่ของ Scrum Master เนี่ยถูกคาดหวังว่าจะต้องเป็นเหมือนเป็น Facilitator หรือเป็นคนที่คอยสร้างให้เกิดความปลอดภัยในทีมด้วย ซึ่งส่วนตัวเขาเองเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยครับกับการที่ว่า Scrum Master จะต้องมีบทบาทในการที่จะไปสร้างความปลอดภัย ในเชิงความรู้สึกแบบนี้ให้กับทีมงาน เขามองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของแต่ละคนมากกว่า ที่จะต้อง มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อจะมีความกล้าพอที่จะทำสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเอง มากกว่าที่ต้องรอให้ใครมาสร้างบรรยากาศสร้างสิ่งแวดล้อม หรือต้องคอยมา set ground rules ในการพูดคุยกันอย่างนี้เป็นต้นครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เขาก็ยังพูดถึงคำว่า psychological safety หรือความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยาที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะครับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องนะฮะแล้วก็ใช้คำว่า safe space แล้วก็ psychological safety ปะปนกันนั่นเอง ผมก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะชวนผู้ฟังคุยเรื่องนี้ครับว่าความปลอดภัยหรือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย safe space เนี่ย กับคำว่า psychological safety เนี่ย มันเหมือนหรือมันแตกต่างกันอย่างไรครับ เรามาดูคำว่า safe space ก่อนดีไหมครับ safe space เนี่ยเราก็ได้ยินมาบ่อยๆในเชิงของการที่ เวลามีการพูดคุยกันมีวงสนทนาเกิดขึ้น แล้วมันต้องคุยเรื่องยากๆเนี่ย ก็จะมีคนที่เป็น facilitator นะครับ หรือคนที่เป็นคนนำการประชุมเนี่ยเขาอาจจะมีการ set ground rules ขึ้นมาว่าการพูดคุยในวันนี้นะอาจจะไม่มีการพิพากษาตัดสินกันนะครับไม่มีการ judge กันไปก่อน หรือเอาประสบการณ์ในอดีตมาเป็นตัวกำหนดตัดสินคนที่อยู่ตรงหน้าเราว่า เนื่องจากเขาเคยทำแบบนี้ ครั้งนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเขาหมายถึงแบบนั้นนะครับก็พยายามที่จะสนับสนุนให้แต่ละคนเนี่ยฟังกันอย่างเต็มที่ปราศจากการตัดสินกันปราศจากการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ ให้ทุกๆคนรู้สึกปลอดภัยพอและได้รู้สึกเหมือนว่าเขาได้รับการปกป้องอะไรครับ เพราะว่าเป็นการสร้าง environment แล้วทุกๆคนก็ต้องทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนั้นเราจะรู้สึกว่าถ้าเราไปไม่ฟังเขาหรือเราไปวิพากษ์เขาโดยที่ยังไม่ฟังให้จบเนี่ย ในขณะที่ถึงคิวเราพูดเขาอาจจะทำแบบนี้กับเราเช่นเดียวกันด้วยฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้แหละครับเป็นเรื่องของการสร้าง safe space ขึ้นมา ผมเองก็เคยอยู่ใน วงสนทนาแบบนี้มาบ้างนะครับ ก็ยอมรับเลยจริงๆครับว่าเวลาเรามี facilitator เก่งๆเนี่ยนะครับเขาสามารถทำให้วงสนทนานั้นเนี่ย สามารถที่จะพูดคุยเรื่องยากๆได้นะฮะ หลายๆคนเปิดใจ พูดอะไรตรงไปตรงมาได้ อย่างในขณะที่เวลาปกติเนี่ยไม่กล้าพูดเลยนะครับ แล้วก็มีการฟังกันและกันจริงๆด้วย แล้วเขาเองเนี่ยคนที่เป็นฟาเนี่ยนะเขาก็จะเข้ามา intervene นะครับหรือเข้ามาคอยขัดจังหวะเป็นระยะในกรณีที่มีใครทำอะไรนอกจากกฎกติกาที่ได้ตกลงกันไว้นั่นเอง ซึ่งปัญหาต่างๆ บางครั้งถูกแก้นะฮะแล้วก็จบในวงสนทนานั้น ซึ่งบางครั้งก็ใช้การสนทนาค่อนข้างยาวนานเลยครับ แต่ว่าหลายๆครั้งเป้าหมายก็เป็นเรื่องของการจัดการเรื่องความขัดแย้งบ้างนะครับ หรือเอาเรื่องที่ยากๆที่ไม่กล้าพูดในสถานการณ์ปกติเอามาพูดคุยกันเพื่อแก้ปัญหา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอมันผ่านไปแล้วเนี่ยไอ้การสนทนารูปแบบแบบนั้นเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแล้วครับเขาก็จะกลับไปใช้วิธีการเหมือนเดิม แล้วก็ จะต้องมี facilitator แบบเนี้ยนะครับมาคอยนำการพูดคุย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยการพูดคุยของคนเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาถูกไหมฮะ และบางครั้งการใช้การตัดสินพิพากษาหรือการพูดอะไรที่มันเสี่ยงๆพูดอะไรตรงๆ ซึ่งมันอาจจะทำลายความรู้สึกคนอื่น แต่อามาจากความปรารถนาดีมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ แล้วมันจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาคนที่จะมานำเราพูดคุยตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้ หรือเราจะมานั่ง set ground rules ทุกๆครั้ง มันก็ยากเช่นเดียวกันนั้นตัว Safe Space เนี่ยมันเหมือนเป็น สิ่งที่ช่วยในเรื่องของ Short Term Effect มากกว่า เอาไว้ใช้ในการแก้ปัญหาเป็นครั้งๆไป แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในเชิงของ Long Term เท่าไหร่ แล้ว Psychological Safety ล่ะครับ มันคืออะไร Psychological Safety ถ้าฟังแบบนี้มันมีอะไรหลายๆอย่าง ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับ ก็คือว่ามันเป็นการสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้คนเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่า Psychological Safety เนี่ยมองใน long term มองในภาพของภาพใหญ่กว่า เป็นเหมือนพลวัตหรือ group dynamic ของคนที่ทำงานร่วมกันตลอดเวลามากกว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยกันเป็นครั้งๆไป ถ้าจะว่าง่ายๆมันก็เหมือนการที่ สร้างมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรนั่นเองนะครับ โดยที่ทำให้สิ่งแวดล้อมหรือผู้นำเองก็ตามคนที่มีบทบาทสำคัญในองค์กรเนี่ยต่างก็ทำสิ่งเหล่านี้ แล้วก็พยายามสนับสนุนให้คนต่างๆเนี่ยกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก กล้าสื่อสารอะไรที่ตรงๆที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลับมาทำร้ายเขา แม้ว่าสิ่งที่พูดสิ่งที่แสดงความเห็นนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดเมื่อรับฟังก็ตาม หรือแม้กระทั่งตัวเองนะครับ คนพูดก็รู้สึกอึดอัดที่จะพูดเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมฮะ แต่ก็ตัดสินใจที่จะพูดตัดสินใจที่จะสื่อสาร ขณะเดียวกันก็ตัดสินใจที่จะรับฟัง แม้มันจะอึดอัด เพราะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อองค์กร แล้วก็ตัวเขาเองด้วยซ้ำไป อันนี้มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน long term ครับ การสร้าง psychological safety ในองค์กรเนี่ย ทำได้อย่างเดียวเลยครับ ก็คือผู้นำต้องเอาจริงนั่นเองคำว่าผู้นำในที่นี้อาจจะหมายถึงเบอร์หนึ่งขององค์กรเลยนะครับ ที่จะต้องเป็นทั้งแบบอย่าง และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ผู้นำอาจจะต้องออกแบบ ให้ psychological safety เนี่ยเป็นวัฒนธรรมขององค์กรเลย รวมกระทั่ง เอาไปใช้ในเรื่องของการ operate องค์กรด้วยซ้ำไป ตั้งแต่การสรรหาคนเข้ามาเลยครับว่าคนคนนั้นเนี่ยก็ต้องมีแนวโน้มในการที่จะเป็นคนที่สื่อสารแล้วก็รับฟังอะไรแบบนี้ได้ มีระบบการประเมินผล มีระบบการให้รางวัล เพื่อจะส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้ที่ชัดเจนในองค์กรนั่นเองครับ นั้นความต่างของมันก็คือถ้าเราสรุปง่ายๆเลยนะครับ ตัว Safe Space เนี่ยถูกใช้อย่างเจาะจงในการสนทนาการพูดคุย อะไรหนึ่งๆ หวังผลที่จะแก้ปัญหาเรื่องนั้นๆ ส่วน Psychological Safety เนี่ยเป็นเรื่องระยะยาว เป็นการทำภาพใหญ่ เป็นการทำอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มันเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร สรุปง่ายไปกว่านั้นอีกก็คือตัว Safe Space เป็นการทำงานแบบ outside in นะครับ ก็คือการสร้างสิ่งแวดล้อมหรือการ set ground rules ขึ้นมา เพื่อให้ปัญหาตรงนั้นมันถูกจัดการณเวลานั้นเท่านั้นเอง แต่ในส่วนของตัว psychological safety เป็นการทำงานแบบ inside out ก็คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ให้คนค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากข้างในออกสู่ข้างนอก จนในที่สุดคนส่วนใหญ่ในองค์กรเป็นแบบนั้นกันหมดครับผม ลองไปพิจารณาปรับใช้กันดูได้นะครับ แล้วถ้าคุณผู้ฟังท่านใดอยากจะเข้าใจเรื่อง psychological safety มากยิ่งขึ้น ก็สามารถที่จะไปฟัง ใน EP ก่อนๆของเรานะครับ พูดถึงเรื่องนี้เยอะเลยครับ มีหลาย ๆ EP เลย หรือในบทความของเพจ A Cup of Culture เองก็ตามครับผม และนั่นคือกาแฟแก้วที่ 143 ของเราครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าท่านจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเลยนะครับ วัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมที่เราอยากอย่างนี้ล่ะครับ แล้วติดตามกันใหม่ได้ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.